สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยประเด็นว่านะครับ ถ้าเราติดต่อหมอนวดจากโปรไฟล์หรือจาก Facebook หรือจาก ใน TikTok นะครับเราต้องทำยังไงบ้างครับเพราะว่าสมัยนี้มีพวกวิชาชีพนะครับแอบแฝงเข้ามาเยอะมากเพื่อหาผลประโยชน์อย่างเช่นวันนี้ครับผมอันนี้โดนประจำนะครับเราบอกว่าเราคนดังดังตรงไหนก็เราเปิดลำโพงดังหรือเปล่าไม่ใช่นะครับก็คือว่านะครับวันนี้นะครับมีคนเอารูปผมไปลงโปรไฟล์นะครับ หลายครั้งครับก่อนหน้านี้ก็มีที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็มีที่ปักใต้ครับผมเอาไปลงแล้วก็บอกว่าทำนวดแต่ไม่ใช่ผมนะครับผมทีนี้เราจะทำยังไงนะครับหนึ่งเราต้องเช็คก่อนว่าเฟซของเขาอ่ะเป็นเฟซที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาไหมประเด็นนี้สำคัญมากครับ เมื่อมีการเคลื่อนไหวโอเคมันก็เชื่อถือไม่ได้หมดแต่สิ่งที่ผมทำอยู่นะครับก็คือว่าลงอยู่บ่อยๆให้น่าเชื่อถือนะครับแล้วยืนยันตัวตนในการโทรศัพท์พี่ครับพี่ใช่เจเจที่หมอนวดสะพานควายที่พี่โพสต์ลงในรูปวันนี้หรือเปล่าหรือบอกว่ารายละเอียดว่าเป็นยังไงพี่อยู่แถวไหนครับนะครับเป็นการยืนยันตัวตนอย่างน้อยนะครับมันก็ช่วย save ความปลอดภัยเราได้ด้วยทุกอาชีพครับไม่ใช่แต่อาชีพหมอนวดนะครับผม รวมไปถึงอาชีพ นักร้องวงการดาราหรือทุกวงการครับก็จะมีการแอบอ้างนะครับหรือว่าให้โอนเงินไปก่อนอย่างเช่นอาชีพนวดนะครับบอกพี่เราทำแบบซื่อสัตย์สุจริตนะครับบางคนก็ โอนเงินไปก่อนโอนแล้วก็ไม่ไปนวดแล้วก็ หนีหายไปเลยนี่คือประเด็นสำคัญนะครับก็ผมเกร็ดเล็กน้อยๆนะครับมันจะมีประโยชน์มากนะครับฉะนั้นนะครับก็คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามครับศึกษาประวัติความเคลื่อนไหวของโปรไฟล์เขานะครับแล้วก็โทรไปยืนยันตัวตนนะครับหรือถ้าเกิดว่าสักพักหนึ่งยืนยันตัวตนแล้วนะครับยืนยันตัวตนแล้วหรือโทรแล้ว ขอนะครับขออนุญาตไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่ครับขออนุญาตเปิดคอได้ไหมครับว่าใช่ตัวตนหรือเปล่านะครับแต่ของผมมั่นใจได้ครับผมจะส่งรูปส่งการเคลื่อนไหวและก็ส่งสถานที่ไปยังให้กับ ลูกค้าของผมตลอดเวลานะครับผมขอบคุณมากๆครับที่อะไรนะครับรับฟังทั้งตัวและหัวใจไอ้ยะนะครับใครที่อยากมานวดกับผมนะครับอยู่ที่อินทามระซอยเก้าย่านสะพานควายครับรับนวดมาสี่ สี่ปีพูดไม่ชัดสิบสี่ปีนะครับนวดไม่เป็นยินดีคืนเงินครับผมเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ผมดูแลเรื่องของการนวดนะครับพักผ่อนอย่างสบายไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียง หมอพูดคุยเสียงดังนะครับพักผ่อนอย่างเป็นธรรมชาติโดยห้องอิสระจากหนุ่มหน้ามนคนหน้าฟัดไม่ใช่หนุ่มหน้ามนคนน่ารักสวัสดีครับอย่าลืมนะครับเราเตือนคุณแล้วไม่เช่นนั้นคุณจะเสียเงินอย่างเปล่าประโยชน์ขอบคุณครับ